อร่อยแซ่บ สวัสดีค่ะ มีใครชอบทานเกี๊ยวกรอบบ้างเนาะ เกี๊ยวกรอบส่วนมากเราก็จะแบบต้องทานแล้วเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่ะ เราจะมาเปลี่ยนความจำเจแบบเกี๊ยวกรอบเอามาเป็นเกี๊ยวทอดยำวัตถุดิบในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เราจะต้องมีเกี๊ยวซึ่งเกดห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเกดจะมีวิธีห่อไว้ให้ระหว่างคลิปนะคะ แล้วก็วิธีการห่อนั้นเกดเน้นแบบห่อไม่ยาก แล้วก็ห่อตามที่เกดถนัดเนาะ มันก็จะมี2แบบแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็แบบนี้จ้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนผสมของอย่างอื่นต่อ ก็คือมันจะมีหมูที่เกดแบ่งมาใส่ไว้ในนี้เนาะส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนเกดบอกอีกทีนึง แล้วก็จะมีหมูบดที่ยังเหลือที่เราจะเอาไปลวกนะคะ ไว้ทำแบบเป็นเครื่องยำค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ มีนี่ค่ะ หอมแดงเจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอามาใช้แทนกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งคั่วป่นค่ะ อันนี้คั่วเองป่นเองนะจ๊ะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาซอยใส่ยำไปด้วย ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มะนาวนะคะ เราใช้มะนาวสดวันนี้เราจะไม่ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาปรุงรสด้วยน้ำตาลตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนผสมของตัวเนื้อหมูบด ที่เราเอาไปหมักห่อกับเกี๊ยวนั้นนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันงา น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็อะไรนะซีอิ๊วขาว โอเค แค่นั้นค่ะ ค่ะสำหรับหมูบดที่มีวันนี้นะคะ ก็มีอยู่แค่ 278 กรัมเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกดจะใช้ประมาณสัก เอางี้ดีกว่า ง่ายๆเลย เกดใส่ครึ่งเดียวก่อน แล้วที่เหลือเอาไว้ลวกยำกับเกี๊ยวค่ะ ง่ายดี จากนั้นค่ะใส่น้ำมันงานะคะ ประมาณแค่นี้พอ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณ ไม่ต้องถึง 1 ช้อนโต๊ะดีนะคะ พอดีช้อนเกล็ดมันเล็กนะ โอเคนะคะ จากนั้นเราก็ คลุกเคล้าเขาเลยค่ะ เราก็จะผสมเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่นะ ถ้าสังเกตนะคะ หมูบดของเราจะเริ่มเหนียวขึ้นนะจ๊ะ โอเคค่ะ น่าจะพอละ เดี๋ยวเราพักเข้าไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาห่อกับแผ่นแป้งเกี๊ยวค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ 30 นาทีแล้วนะคะ หมูที่เราหมักไว้เราจะเอามาห่อเกี๊ยวแล้วนะคะ อันนี้คือแผ่นแป้งเกี๊ยวนะคะ ทีนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะห่อแบบไหนดี สเต็ปนี้นะคะ เดี๋ยวเกดจะห่อเกี๊ยวให้ดูทั้งหมด 3 ตัวนะคะ จะเป็นแบบธรรมดาเลยนะ 1 ตัว แล้วก็มีรูปทรง 2 ตัวค่ะ จะห่อแบบช้าๆค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ ถ้าใครไม่อยากจับจีบหรือพับให้เป็นรูปทรงนะคะ ทำแบบนี้ก็ได้ แค่ทาไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ติดกันแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากทำให้เป็นรูปทรงนะคะ ทำได้ค่ะ โอเค ถ้าใส่หมูเยอะมันก็จะห่อยากนิดนึงนะคะ ใส่ให้พอเหมาะนะ นะคะ แป๊บ ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ จับขึ้นนิดนึงนะคะ จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ใส่ตำแหน่งให้อยู่ประมาณกลางๆหน่อยนะคะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้นะ จากนั้นค่ะ เอาข้างล่างซ้อนข้างบนแบบนี้นะ แล้วก็ทาน้ำนะคะ เพื่อให้เหมือนเป็นกาวประสาน กระดกเขาขึ้นมา กระดกด้านนี้นะคะ ขึ้นมา มันก็จะเป็นแบบนี้แล้ว โอเค แผ่นสุดท้ายค่ะ หมูหมดพอดี <laughs> ไม่ใช่หมดพอดีหรอก แรกๆใส่เยอะไปหน่อยเนาะ หลังๆก็เลยต้องแบบว่าเกลี่ยให้มันพอ มันก็เลยต้องพอดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เกี๊ยวของเรา เดี๋ยวเราเอาเขาไปทอดกันนะคะ สำหรับหอมเจียวค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้เป็นกระเทียมเจียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราใส่แป้งโรยลงไปนะคะ แล้วเอาเขาไปทอดค่ะ สำหรับแป้งนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งแป้งชุบทอดเนาะ หรือใช้เป็นแป้งมันก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เพราะว่าในตัวหอมเนี่ยจะมีน้ำอยู่แล้วเนาะ ก็แค่ต้องการให้แป้งเนี่ยไปเกาะติดอยู่บนหอมก็พอ นี่นะคะ แค่ให้แป้งเขาเคลือบอยู่บนหอมแค่นั้นก็พอค่ะ เดี๋ยวเอาเขาไปทอดเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วค่ะ เราจะเจียวหอมด้วยไฟกลางนะคะ แล้วก็ต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนเนาะ ถึงจะใส่หอมลงไปเจียวค่ะ ระหว่างนี้ก็ให้คนไปมาตลอดนะคะ เพื่อที่หอมจะได้ไม่ไหม้เนาะ แล้วก็จะได้เหลืองสวยทั่วกันค่ะ พอแล้วค่ะ ต่อไปเรามาลวกหมูกันค่ะ เริ่มต้นที่การใส่น้ำเปล่าลงไปในกระทะและไม่ต้องรอให้น้ำร้อนนะคะ จากนั้นเราใส่หมูสับลงไปแล้วก็รีบยียีคนๆนะคะ ให้เขาแตกตัวนะไม่จับก้อนค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้จนสุกค่ะ ต่อไปเรามาทอดเกี๊ยวกันค่ะ อันนี้นะเราจะใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางไฟอ่อนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ถ้าสังเกตนะคะ เกดใช้น้ำมันไม่เยอะนะ สำหรับการทอดเกี๊ยวทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย น่าจะประมาณ 12 ตัวนะคะ แล้วก็ในสเต็ปนี้ค่ะ เราต้องคอยพลิกเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่เกี๊ยวของเราเนี่ยจะได้มีสีเหลืองสวยทั่วๆเนาะ และที่สำคัญเราต้องทอดให้หมูข้างในสุกด้วยนะคะ ในสเต็ปนี้จะใช้เวลานิดนึงนะ อันนี้เหลือเก็บไว้ทำบะหมี่เกี๊ยวได้นะคะ วันนี้เรามีบะหมี่ด้วยจ้ะ เกดจะเริ่มจาก อันนี้เกดยังไม่รู้นะว่าเกดจะใส่อะไรเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเกดจะสรุปอัตราส่วนที่เกดใส่ให้นะ เริ่มจากน้ำตาลทราย ประมาณ 1 2 3 4 4 ช้อนชานะคะ อันนี้2ชามนะ พริกป่นคั่วเองค่ะ 1 ช้อนชาละกัน เพราะเกดไม่รู้ว่าพริกที่แม่คั่วไว้เนี่ยมันเผ็ดมากหรือเปล่านะ ก็ใส่น้ำปลา 1 2 3 มะนาว อันนี้เราใช้มะนาวสดนะคะ ล้างมือก่อน นะคะเดี๋ยวจะลองผสมเขาก่อน ใส่หมดไปเลยก็ได้ น้ำไม่ต้องนะคะ ติดไปได้นิดหน่อย เกือบได้ละ ขอน้ำตาลอีกนิดนึง อีก1ช้อนชานะคะ อร่อยละ เอ๊ะน้ำตาลหน่อย ไป1 ช้อนชา ใส่มะนาวที่เหลือแกง ระวังเม็ดนะจ๊ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือในส่วนของน้ำยำที่เราจะราดบนเกี๊ยวกรอบนะคะ แต่ตอนนี้แกขอ <laughs> คนที่ไหนเนี้ยขอหั่น ต้นหอมก่อน ขอหั่นหอมก่อนนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ จะเหนื่อยทำไม โอ้ย ชามนี้แทบจะไม่เห็นเกี๊ยวเลยเห็นแต่หมู น้ำยำสุดท้ายค่ะ มือเลยจ้า นี่ค่ะเสร็จเลย เสร็จแล้วค่ะ เกี๊ยวทอดยำแห้งนะคะ น่าทานไหม แล้วก็อันนี้ของแม่ค่ะ แล้วก็เรายังมีเหลืออีกนะคะ เอาไว้ทำเป็นบะหมี่เกี๊ยวต้มยำได้อีกนะ แบบไม่ต้องทอดค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ จื้อ เอาไปให้แม่ก่อน เกี๊ยวทอดแห้งยำค่ะ น่าทานไหม โรยหอมทอดนะ โอเค ไปทานกันค่ะ ทานกลางวันกันค่ะ แรกของเรา ขอใส่หอมด้วยหมูสับด้วย ทำยังไงดี